สวัสดีค่ะหวยลาวพัฒนาค่ะ เป็นยังไงคะ แนวทางลาวพัฒนาจ้า วันที่25ออก832002สูตรที่เข้าโต๊ด3362เข้าโต๊ด งวดนี้ มันมา022เนาะพี่น้อง แล้วก็027 029โอ้เด้มาตัด2ตัวให้อยู่นี่เด้ได้2002นี่เด้พี่น้องได้บนได้ล่าง แม่นพี่น้องซื้อบ่กลับพี่น้องก็ได้ล่างอยู่พี่น้องพี่น้องกลับพร้อมก็ได้ทั้งบนทั้งล่างละสูตรนี่ แล้วมื้อนี้จะมาลงแนวทาง สูตรนี้เหมือนเดิมนะคะทุกคน สูตรมีอยู่6หาง ตัวนี้ก็6หาง2ตัว6หาง6หางลงไว้วันที่25ทีนี้เรามาลงวันจันทร์ที่28จ้ะหวยลาวพัฒนา มาฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องคำปิ่นพารวย ลงไว้ให้เพื่อเป็นแนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นจ้ะ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะหวยมีเข้ามีหลุดจ้ะ เดี๋ยวมาลงสูตรนี้ให้เด้อ สูตรที่ว่าเข้า0220นี่แหละพี่น้องแตกบนแตกล่างอ่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ หาที่ลงก่อนหาที่ลงก่อน สมุดก็เต็มหมดแล้วพี่น้องเอ้ย จะลงตรงไหน ลงตรงใดก็ลงมาที่มันว่างตรงใดก็ลงให้มันเต็มสมุดก่อนค่อยซื้อใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มีเขียนได้เขาก็เขียนไปหนานี่มันบ่เป็นตาเอาเขาก็บ่เอา หนานี่ ลาวพัฒนา28 ตุลาคม 67มันก็มีเด่นเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะเด่นให้6กับ7เด้อ3ตัว เกือบมาโตดอีกแล้วงวดนี้พี่น้อง3ตัวโตด796 795 965 799 969 995เอาคือมาอย่างสี่บาทนี่นะ บางอย่างก็มาอย่างสี่ก็บ่คิดว่ามันจะมาดิพี่น้องเนาะมันก็ยังมา0220ให้เราอยู่นี่ล่ะ จับสองตัวก็มี เดี๋ยวไปทีละอย่างพี่น้อง อย่าเพิ่งตีภาพรวมไปทีละอย่าง ไปทีละอย่างละอย่าง อย่าเพิ่งเน้นเนาะใส่สองตัวไปก่อนอันนี้ใส่สามตัวแล้วบัดนี้สองตัวเอาไว้ตรงไหนล่ะสามตัว ไปข้างล่างเนาะ สูตรเก่าสูตร20 สองตัวบนล่าง79 76 75 96 95 99อ๋อแถม246 246เท่ากันพี่น้องเหมือนเดิมเหมือนเดิม สูตรเดิมก็เหมือนเดิม สูตรเดิมเหมือนเดิมสูตรไม่เดิมมันก็เปลี่ยนแปลงอะพี่น้องอันนี้ยังเป็นสูตรเดิมอยู่เด้อ สองตัว2 4 6 6หาง ตัวนี้2 4 6หาง หกหางแนวทาง แนวทางลาวพัฒนา อันนี้เด่นไปให้ที่ ที่ 7อ่ะที่ 7เด่นมาให้ที่ 7เด้อ 7ก็คือตัวนี้ สามอันพี่น้อง สามอันแค่นี้เด้อ เด่นไปที่ 7แต้มพร้อมเนาะจะได้เห็นชัดๆโอ้มันคือไปอยู่ทางพุ่นละบาดนี้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดก็บ่ตรง บ่อยากจะแต้มดอกพี่น้อง เห็นแต่เพิ่นแต้มบ่อยากแต้มคือเพิ่นดอก แต่ว่ามันไม่เด่นไม่เห็นชัดก็เลยอยากจะไอ้นั่น อ่ะตัวเด่นนะ ลาวพัฒนาเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง สูตรนี่แหละ จบคลิปไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้องจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเลยฝากติดตามช่องนี้น้อยในเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ 3 2